ท่านหญิงเปิดวังสุโขทัยจัดงานเลี้ยงเนื่องในวันประสูติโอปอลมิสเวิลด์มาร่วมร้องเพลงเปิดงานด้วย เซเลบคนดังร่วมงานกันเพียบทั้งเสี่ยหนูอนุทินหรือพี่เอสุภชัยก็มา ช็อตท่านหญิงทรงเป่าเค้กครบรอบ 39 ชันษาก็ดูน่ารักสดใสมากๆขอให้ท่านมีความสุขแบบนี้ตลอดไปเพราะประชาชนเห็นแล้วก็ยิ้มตาม
Happy birthday to you.
โมเมนต์ท่านทรงนั่งม้าหมุนก็เป็นอะไรที่น่ารักมากไม่ค่อยได้เห็นท่านในมุมนี้สักเท่าไหร่ทั้งร้องเพลงทั้งเต้นรำสนุกสนานมีส่งหัวใจมาให้กล้องด้วยโดยช่วงเช้าวันเดียวกันท่านก็ได้ปฏิบัติศาสนกิจณพระตำหนักไม้วังสุโขทัยได้กราบสักการะหลวงปู่ศิราสิริจันโทและในวันที่ 7 ที่ผ่านมาก็ได้ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติณวัดพระศรีรัตนศาสดาเสด็จเฝ้าถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแสดงถึงพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลตามโบราณราชประเพณีและได้มีการฉายพระรูปในมุมต่างๆกับสุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์อีกด้วย
วอนไหววอนอาราธนาสิรักกันวันค่าสักการะคุณ
ท่านหญิงทรงปรับตัวใช้ชีวิตประหนึ่งสามัญชนพักหลังมาดีก็ได้เห็นพระบารมีของท่านหญิงบน TikTok บ่อยขึ้น
หน้าเหมือนองค์หญิง องค์หญิงจ้า แรงมาก แรงมาก
ล่าสุดระหว่างรอขึ้นเครื่องบินท่านก็ได้เข้ามาพูดคุยกับพสกนิกรในช่องของคุณฟูกช่างแต่งหน้าส่วนพระองค์ท่านยิ้มแย้มเป็นกันเองสุดๆช็อตประชาชนเปสติกเกอร์ให้ก็ได้เห็นท่านหญิงดีใจเป็นขวัญตามาก ท่านหญิงขยันสุดๆทรงงานไม่มีพักทั้งในฐานะราชวงศ์และงานส่วนพระองค์ในการเป็นดีไซเนอร์เวลาท่านถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆให้ผู้คนฟังก็น่าประทับใจมาก
เราไม่ต้องไปแข่งกับใครเราแข่งกับตัวเอง แล้วเราเป็นรุ่นพี่ก็อยากจะ มอบกำลังใจดีๆให้กับรุ่นน้องทุกคนนะคะ
ท่านทรงเป็นต้นแบบของผู้หญิงยุคใหม่ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความงดงามแต่ยังเพียบพร้อมไปด้วยความสามารถและคุณค่าในตนเองความเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งของท่านหญิงนั้นก็ไม่เพียงแต่ครองใจคนไทยแต่ยังได้ใจทุกคนที่ได้พบเห็น
สุภมงคลลำลีดาสุภเลิกเปิดฟ้าสุริยาสองสี
นี่แหละสตรีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกันขอพระองค์หญิงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญเป็นมิ่งขวัญให้กับปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะ